โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบทางผิดโอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับSouth Park The Stick of Truth ใน part ที่3นะครับ ซึ่ง part ที่แล้วเรามาหา ใครวะ มาหาเค้กนะครับแล้วก็ เขาบอกว่าเค้กอยู่ที่โรงเรียนโดนกักขังอยู่ เราก็เปิดลูกไปรษณีย์เขาแล้วก็ฟันไม้เล่น ซึ่งตรงนี้คือ อะไรวะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาหาฐานเสือคนต่อไป คือใครวะ เนี่ยมาหาโทเค็นที่บ้านนะ แล้วเคนนี่อยู่ตรงนี้โอเคไปหาโทเค็น ซึ่งโทเค็นอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ คัตแมนไม่รู้ใคร แต่ปูปิดหายไปไหนหมด กันปูปิดเราอยู่ทางขวาครับ เลี้ยวขวาเต็มตัว วัดดีขอโทษ <laughs> วัดดี อ้าวไม่พูดด้วย บ้านหลังนี้น่าจะมีของนะ เดี๋ยวดูว่าเมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรนะ เพื่อเป็นการโชว์คาบาเร่ คาบาเร่คาบาเร่คาบาเร่อุ๊ย อ้าว ได้เชยเลย บะอุ๊ยได้อีกแล้ว โอเค มาดูของกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเมื่อกี้เหมือนจะได้ผ้าพัน บนเรียวสี่เป็นของหมี ก็ได้อะไรมาใหม่ ฟัน <laughs> แบบนี้ครับมันน่าจะไม่เพิ่มอะไรนะ เติมเหงือดเขาให้มันหน่อยจะได้ดูน่าเกรงขาม น่านับถือหน่อยโอเคไปต่อครับ ซึ่งคราวนี้ผมจะไม่เปิดประตูบ้านใครเล่นแล้ว ตรงนั้นมี รังนกยิงครับยิงอยู่ทำไม แล้วปูปิดหายไปไหนวะ เดี๋ยวนะ โทเค็นอยู่นี้นะโอเคครับ ทางบนครับ <laughs> ดิสตันด้วยนะ ไปเลยครับ ยิงเราเสร็จแล้วก็วิ่งหนีครับ
Surely want to stand there if you're a fetus.
มาขวางทาง โอเคครับ หลังจากที่ ปูปิด ปูปิดปูปิด ไม่เกี่ยว อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้เปล่าสโลสโล ATM โอเคครับ ซึ่งบ้านโทเค็นอยู่ตรงนี้เราก็จะไปหากันปูปิดปูปิด เยี่ยม บ้านหลังไหนวะ หลังนี้แน่นอน ขอดูครับโทเค็นอยู่ไหมครับ เฮ้ย
If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age.
อุ้ย ซึ่งเขา มีสเปรย์ปิกปิกไถปิก ออกใส่นี่เลย ซึ่งให้ไปหาคัตแมน คัตแมนอยู่ไหนครับ บ้านคัตแมนอยู่ด้านล่าง ทำไมวะมาหา สามฐานเสือไม่ได้สักคนดิ นี่ครับ หลังสีเขียวนะอยู่ ตรงนี้ครับ โอเคเดี๋ยวจะไปขึ้นปุ๊บปิดตรงนี้กัน ปุ๊บปิดปุ๊บปิด ปิดปุ๊บปิด วะนี่ครับ ปุ๊บปิด แล้วก็มาคูป้าคีปก่อน นะครับ สวัสดีครับสวัสดีใครใครเปล่าวะไม่ชื่อจำชื่อไม่ได้ละ ออกมาวันครับ ไม่มีใครเลยบ้านนี้โอ เคครับ เดี๋ยวนะ บ้านทางขวามือแล้วครับ หลังสีเขียวนะครับแล้วหลังนี้ไม่สีเขียวอ่ะ ไข่มันแอบอยู่
I'm using stealth. You can't see me.
ไข่มันแอบอยู่วะ โอเคนี่บ้านหลังสีเขียวแล้ว
Well, this is Stan's house, but he isn't here right
ไม่เกี่ยว ขอของหน่อยครับ เฮลบูชั่น อย่าเพิ่มเลือด โอ้โหหนวดนี่ เยิ้มหนวดหนวดหนวด โอเค ซึ่งห้องที่เราขาดไม่ได้ก็คือ ด้านบนครับ มีถ้วย มีสแตน ใครคือสแตน ในกางเกง เกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเคครับ ใครมันอยู่เฮ้ยเข้ามาทางไหนมาเลย เอาทางนี้ คุณครับ ทางต่อไปครับ Fuck you ไอ้เหี้ยฉันจะตามฆ่านาย <laughs> ใครมันจะขู่ฆ่าวะ คุณครับบ้านใครครับ ส่วนแล้วครับเอาหมดครับ กางเกงในก็ มานี้ครับ ห้องที่ขาดไม่ได้ครับ ไปดูต่อห้องไว้ใช้สำหรับการฟงการแฟบครับ อุ้ยอุ้ย ขี้กระจุย โอเค ไปครับไม่เข้าแล้วอาบน้ำไม่อาบละ ไอเกม South Park นี่มันใช้เวลาวันเดียวหรือเปล่าเนี่ย ใช้ในวันนี้วันหนึ่ง
Stan's house, but he isn't here right now.
อันนี้ ไปกินเลยของคุณไปหมดแล้วนะครับฟันหนึ่งทีครับไปแล้วครับ ขอบคุณครับ ไม่ใช่บ้านหลังสีเขียวเนี่ย เก็บขยะ ตอดไฟเนี่ย แล้วบ้านหลังไหนเอ้าเอา เฮ้ย คุณครับผลมาเอาแอดเพื่อนเฉยเลย
To admire your awesomeness.
เราพ้นมานานแล้วครับซึ่งเราต้องไปทำภารกิจให้กับ เคนนี่นั่นอ่อนนะคือเอาไอ้จดหมายนั่นไปให้แล้วตรงนี้คือ ใครเอ่ย ยิงมอน แล้วเข้าไป ย่องไปตีครับโอเค การไฟใน part นี้โอ้แล้ววิ่งวิ่งกันหมดทั้งคู่ทุกคนนะ ว้าว ไปนี่ก่อนครับ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิด หลับแล้วครับหนึ่งคน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปครับคนของท่อ อีอุ้ย ลืมดูมีเกราะ ป้องกันโรค มีเกราะป้องกันโรคเหรอ เกราะป้องกันโรคเหรอ เอา พลังของทอไปกินหน่อยไหม ไอ้ เป็นไงทอนี่ลงมา บอกว่าเดี๋ยว วันนี้มันสร้างเกาะอีก มันจะสวนอุ้ย อุ้ย ลืมบล็อก อุ้ย เลือดออกครับ ยิงเหรอยิงเราเหรอ ยิงเราอุ้ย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  โอ้โห จุงครับ กินอะไรวะเพิ่มเลือด Health Potion Come on Ability ไม่มีครับ ต้องตีตัวหน้าอย่างเดียวครับไม่ได้ เข้าไปนี่โดนสวนนี่เว้ย นี่โอ้หนึ่ง อย่านะ หนาวเนี่ยก็ อุ้ย โอ้ เพื่อน เดี๋ยว ไม่มีฮิว ขอใช้เทมก่อนนะครับเดี๋ยว ซึ่งตัวนี้มันไม่ติดอะไรฉันต้องใช้เอเวอร์ชัน ดูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยไม่นับถือคนแก่เลยนะเนี่ย มาดูกันดีกว่า ว่าใครจะตายก่อน ใคร ขอโทษครับ โอ้ยไอเทมนี้แบบกินน้ำเบา ตูดสะบัด เฮ้ยตีแบบนี้มันจะตีได้ ไหมโอ้หนึ่ง เฮ้ยบล็อกบล็อก
Kiss my ass.
อุ้ยบล็อกสำเร็จ มา อุ้ยตีผิดชิบหาย เฮ้ยจะตายแล้ว
There you go.
อ๋อลุกหลังให้เพื่อน ability ไม่มี นี่เอาแล้วทำไมตีแค่หนึ่งวะ
Nobody likes me.
ไม่ อุ้ยศึกเหนื่อยครับ มาครับโอ้ไม่คือจะฟื้นability หมดไม่มี มาเผชิญหน้ากันเลย นี่ ยังจะซ้ำ เป็นไง เดี๋ยวเพื่อนเหมือนกัน
I got your back, yo.
ลึกหลังครับขอบคุณครับ ability ไม่มี นี่17หน่อยทำไมตัวตีแค่ ไม่ต้องการครับ ศึกนี้ไม่ยิ่งใหญ่ เป็นไงครับ ขอของหน่อยครับ โอ้ย เก็บของหน่อยครับ ขอบคุณครับไปเลยครับ บ้าน คนบ้านหลังนี้เปล่า อะไร นี่มันไม่ใช่ของฉันหรอกนะมันเป็นของคนที่อยู่ข้างบ้านฉันนี่ไปดูสิ อ๋อได้กุญแจมาเฉยเลยอุปีดอุปีดอุปีด นี่ใช่ไหม โอ้บ้านนี้หรูหรามากครับ เอ๊ะเด็กมารับของวันนี้หน้ามันคุ้นเลยนี่นะ ฮะ ชิบหายแล้วมันเป็นตำรวจ เอาเฮ้ย ไฟกันทำไมครับ อีแบบนี้ต้องจัด เตะส้นตีนครับเป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ เดี๋ยวนะดูตัวไหนบ้างตัวนี้โดนครับ โดนไปสองทีเอ้ยแบบช็อตเลยนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยลืม หนึ่งครับ อุ้ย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  โอ้ คนบ้าครับคนบ้าตีเก่งนะเนี่ย ตัวละตูดหักแน่นอนตูดสะบัดแน่ครับ โอเค ตี ธรรมดาก่อน อุ้ย17อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ย ไฟขึ้นหัวชิบหาย น้ำครับ น้ำป้องกันโรค โอเคเราจะมาใส่ไอตัว นี้กันก่อน ไปครับนี่ ability up ไม่มีแล้วครับ23ตัวนี้ก่อนครับ เป็นไงครับโดนไป ป้องกัน บล็อก อุ้ย ไม่รอดแน่นอนครับ ฟันธงครับ วันธงดีตีซ้ำ เดี๋ยวนะตัวนี้ HP 8ตี ฮ่า ฮ่า ขอของหน่อยครับ ออกมาเลยนะครับ ไม่เกรงใจครับ โอ้ย ตู้เย็น ข้างบน ตรงนั้นมี ทางแก๊สอยู่ ขวางทางสัญจร อ้าวหยิบ อ๋อเนี่ยของอะเนี่ย โอเคครับของกอง ชื่อหนึ่ง หมากูจริงไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว อีกเกตได้ครับไปครับ ไปไหนต่อครับ อยู่แล้วเคนนี่เฮา ก็มาแล้วเนี่ย มันเบียร์พิก ลืมภารกิจนี้ไปเลย ไอเป็นเบียร์พิกนี่มันต้องติดไอเซ็นเซอร์ไว้อยู่ด้านที่สูงใช่ไหม อัน หลังคา เห็นเขามาบอกว่าไอ้ที่แบบนี้มันจะสามารถตีได้ที่มีสีไอวับแบบ นี่ใช่ไหม เยี่ยม กอง ไม้เท้ากายสิทธิ์ โอ้โห ปิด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 เกี่ยวกันไหม ปิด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  ไปครับไปต่อกันเบย ตึงขวด ขวด ซึ่งต่อไปคืออ้าว ขอเป็นหน้า คนนี้เหรอ ให้พูดกับใครว่าเบนเนอร์ ปิดโทรทัศน์ไม่ให้ดู ขวากีขวาโทษครับ
Oh, hey, you're the new kid.
นี่มันการเรน
Princess texted me about you. She thinks you're cute.
กูไม่พูดด้วย เคนนี่ เคนนี่เหรอเคนนี่ กองครับขอบคุณครับ เราต้องมาเก็บกวาดบ้านให้เขานะครับบ้านเขาอยู่แบบ รกรุงรังนะครับเราต้องมาช่วยเก็บของให้เขา คุณจะ อย่าดู
Not the renters. Usually they're real fun and energetic.
โอเค12เฟรน perk unlock perk คือ ไอคือ perk unlock ครับ เมื่อกี้มันจะได้ไอ ไม้เท้าขึ้นมา นี่ใช่ไหม ไม้เท้ามีดเหรอมีดที่ได้3ครั้ง มีดจะแรงกว่า มันได้ชุดใหม่มาด้วยครับ มันจะ ฮิวเลือดทุก5ใส่ครับให้มันเซ็ตสีขาวกันหน่อย ใส่ไม่ได้ชิบหาย อันนี้ดีกว่านะครับ เพิ่ม EP 20% ซื้อครับแล้วมีอีกหนึ่งอันเอาเป็น วันนี้ครับ สามารถเพิ่มการโจมตีระยะใกล้ เอาดีครับ คุณครับ แคส ไอฮอปกาแฟ ตอนนี้เราต้องไปไหนบ้างครับ fast travel มาตรงนี้ โอเคครับ เมื่อกี้จะเห็น ปุ๊บปิ๊ด อยู่ใช่ไหม โอเค ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ด้วยโอ้ จึ๊ดตึง มองหน้ามองหน้า ใครมัน แอบนักหนา ทวีครับ เดี๋ยวนะ คุณเลยอีกแล้วโอ้ มาช่วยเพิ่มบรรยากาศให้ห้องของ ร้านของเขาด้วยกันตด ฮะนายทำได้แนวของมาแล้วนี่นะ พ่อครับผมทำงานเสร็จแล้วขอไปเล่นได้เปล่าเนยล่ะของสดวันนี้เนี่ย รสชาติดีนี่นะ ไปเล่นได้สิลูกแต่อย่ากลับดึกนะอย่ากลับก่อนดวงอาทิตย์ตกอะ ต้องบ่นบทส่วนผสมของกาแฟให้เข้ากลมกล่อมเหมือนกับส้นตีนที่เข้ากับบาทาขอบคุณนายมากนะเด็กน้อยเดี๋ยวไปเจอกันที่อาณาจักร เอาละครับเสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งคนแล้วนะครับ ได้ทวิเคลียร์มาด้วย เหมือนข้างบนจะมีกล่อง ขอบคุณครับ ที่ออนครับ นี่ชุดอะไรเอ่ย ไปต่อกันดีกว่าครับ ซึ่งเราจะต้องไป ไหน จิมบอสกัน ที่มันขาย ที่กันสเปรย์พริกไทยใช่ไหม โอเคต้องไปตรงไหนบ้าง ขึ้นนี้ขึ้นบนแล้วก็ยาวไปเลยครับซ้ายยาว Let's go เฮ้ยหาเรื่องเหรอ หาเรื่อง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 เหรอ หาเรื่องหาเรื่อง วิ่งกันทุกคนนะไม่ต้องกลัวแบบนี้ นะเดี๋ยวนะ นี่เป็นยังไง ทีเดียวจอด วี16โอ้โหโคตรเยอะ เกมมันจบแล้วนะ เยี่ยมจะไปใน2ตาครับ ขอบคุณนะครับ แล้วนี้ก็ดูแล้วไม่ยอมมาห้ามเด็กกันตีกันโอ้ ไม่เป็นผู้ใหญ่ไม่ดี เย้กำลังเล่นแท็บเล็ตอยู่ สโล ตี ตีตี ปูปีดปูปีดปูปีด เดี๋ยวนะเดี๋ยว
I warn you, sir, I have 5 years.
ตดใส่ไว้ก่อน
Move along, sir.
เดี๋ยวนะขอดูของแบบ มี modify ด้วยทำอะไรได้เอ่ย อะไรนี่ ability เพิ่ม แบบแล้วก็ home ได้เพิ่ม10คน เยี่ยม เยี่ยม สายเต็มตัว
Want some work done.
สายเต็มตัวอย่ามาขอโอ้ยเดี๋ยว อ้าวไม่ได้ยิกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
Some kid gave me the wood
สายเต็มตัวครับ
one time.
เอาแล้วไข่มันมาแบบ
Roses Wet Willie right here.
ร้านดีๆ ไม่ยอมเอา ดีปุ๊บปีดปุ๊บปีดปุ๊บปีด ยังกลับมาดูอีก อย่ามา ขวางทาง
<laughs>
จิมบอลกัน จิมบอสกันนี่วะ
Well, hello there, Jimbo and Ned.
สวัสดีครับพี่ มาปล้นร้านพี่ครับ
Benji!
ไปข้างบนข้างบน
Come to the right place.
อ้าวอ้าว
A miner.
โอเคครับผมซื้อแน่นอนครับพี่อย่ามาพูดนานครับ ไปพอยต์ ซึ่งไม่มีอะไร นี่ ลองใส่หน่อยดิไหนวะ โอเคครับดูเหมือนกับแมลงวันนะ ตรงนี้มี นักเลงอ่ะนักเลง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 เหรอ เราใส่หน้ากากมาแล้วไม่กลัวพวกนายหรอก วิ่งนะครับ3ตัว ตัวหน้าก่อนวิ่งใจ ไม่ โอเคดี ability ใช้ค้อนของทองครับ โอเค
Feel my righteous fury!
อี ปุ้ม เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ โต๊ะ โอ้ เออ คอมโบผิดโอ้ ตีครับ ตัวนี้ครับธนู อี กดไม่ทันทุกที เฮ้ย นี่บล็อกเก่งครับ อุ้ยไหนวะบล็อกเก่ง มาตีเพื่อนเราเหรอมาตีเพื่อนเรา กลับบ้านไปเลยน้อง อีอุ้ยอุ้ย ดูสวน อย่านะไอ้เทคอัพ ตีใคร อย่าตีเพื่อนเรา คงไม่ต้องชุบนะครับ เกมวิ่งดี ส่วนตูด โอเค มา กดผิดอีกแล้วโอ้ ตีเพื่อนเราเหรอ ตีเพื่อนเราเหรอ โอเคครับอัน part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ See you again next video เจอกันใหม่วิดีโอนะครับ บ๊ายบาย.